พาชาแนลนะครับ พี่น้อง จะพาพี่น้องทดสอบขมิ้นขาวไปตลอดกินปูนนะครับ จะตัดหัวออกทาปูนด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ว่ามันจะกินทะลุไปบ่เนาะครับ เป็นสีแดงบ่นะครับเนาะ ผมจะตัดหัวให้เบิ่งนะครับเนาะ ตัดหัวสองข้างนะครับ ก็จะแต้มปูนข้างหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันจะแดงบ่เนาะครับเนาะ ครับ จะแต้มปูนข้างนี้นะครับ ข้างนี้บ่ได้แต้มนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เบิ่งจะแดงบ่เนาะครับเนาะ มันจะกินทะลุขึ้นมาพี้ สีแดงบ่ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เพื่อจะดูดขึ้นมาทะลุได้นะครับ พี่น้องก็ถ้าเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งนำกันว่ามันทะลุได้บ่นะครับ แบบตัดหัวนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มมีสีแหน่เล็กน้อยนะครับ ก็บ่ถึงขั้นแดงนะครับ พี่น้อง ก็รอไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เพื่อจะดูดทะลุขึ้นมาได้นะครับ เพื่อจะกินเข้าในหัวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกิริยานะครับ จะเริ่มมีสีแต่บ่ทันแดงนะครับ กำลังเริ่มจะมีกิริยานะครับ พี่น้องก็ต้องรอเบิ่งว่ามันจะทะลุขึ้นมาได้บ่นะครับ นี่เป็นแบบทาหัวเลยนะครับ ที่คลิปก่อนนั้นผมลงก็จะเอาไม้กระดานเฮ็ดให้พี่น้องข้ามปล่องนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ที่ทักเข้ามาบอกให้ว่าตัดหัวแต้มปูนข้างหนึ่งเบิ่งนะครับ ว่ามันจะกินทะลุขึ้นมาแดงบ่นะครับ ผมก็จะทดสอบให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ว่ามันจะทะลุบ่นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกิริยานะครับ เริ่มมีกิริยาแล้วนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันแดงนะครับ พี่น้องก็รอเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ รอเบิ่งประมาณ 2-3 นาทีนะครับ พี่น้อง มันจะแดงบ่นะครับเนาะ ครับ ก็เริ่มมีกิริยาขึ้นมาแน่นะครับ แต่ก็ยังบ่แดงนะครับ พี่น้องก็ต้องรอเบิ่งว่ามันจะเป็นแดงขึ้นมาได้บ่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีสีแหน่เล็กน้อยนะครับ แต่บ่ถึงขั้นแดงนะครับ พี่น้องก็ต้องเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ ว่ามันจะทะลุขึ้นมาได้บ่นะครับเนาะ ต้องใช้เวลาบ่ ถึงจะทะลุได้หรือบ่ได้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็เบิ่งนำกันไปนะครับ นี่คือเป็นการทดสอบแบบตัดหัวนะครับ พี่น้อง ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มจะมีสีแหน่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังบ่แดงนะครับเนาะ ก็ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ ก็เริ่มแล้วนะครับเนาะ พี่น้องก็รอเบิ่งว่ามันจะแดงบ่นะครับเนาะ มันจะดูดขึ้นมาได้ส่ำใดนะครับ เมื่อมันดูดขึ้นมาได้สีแดงแล้ว พี่น้องก็จะเห็นว่ามันมีคุณภาพที่ร้ายแรงอีหลีนะครับ สรรพคุณที่ดีนะครับ พี่น้องก็เบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีสีแล้วนะครับ แต่ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ กำลังเริ่มนะครับเนาะ กำลังเริ่ม ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ ก็ยังมีสีขึ้นมาแน่นะครับ แต่ก็ยังบ่ทันแดงนะครับ พี่น้องก็เบิ่งนำกันไปนะครับเนาะ เพื่อการทดสอบ เพราะว่ามีหลายสายโทรเข้ามานะครับ หากว่าเป็นของจริงเพิ่นให้ตัดหัวนะครับ แต้มปูนข้างหนึ่ง ล่ะมันจะกินทะลุขึ้นมาได้บ่นะครับ เป็นสีแดงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแน่แล้วเนาะครับเนาะ เริ่มเป็นสีแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ พี่น้องต้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ พี่น้อง เพื่อว่ามันเป็นกลิ่นมาเรื่อยๆนะครับ บ่คือใส่ไม้มันจะกลิ่นรวดเดียวนะครับ จะบ่มีความหนา นี่มีความหนาเพื่อจะกินทะลุมาได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสีเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแดงแฮง ก็ต้องฟังเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง ครับ เริ่มมีสีแดงขึ้นมาแน่แล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแฮงนะครับเนาะ รอเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามีหลายสายนะครับ เพิ่นโทรเข้ามาบอกนะครับ ว่าให้แต้มหัวเบิ่งนะครับ มันจะทะลุได้บ่นะครับ ผมว่าตอนนี้คงจะทะลุได้นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนสีขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับเนาะ ก็ยังเริ่มแดงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนาะครับเนาะ ผมว่าทะลุได้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องก็รอเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ ถ้าหากพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ เริ่มมีสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแฮงนะครับ ต้องรอไปอีกเนาะครับเนาะ รอไปอีกจักหน่อย เพราะว่าเปลี่ยนสีแล้วนะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ พี่น้อง รอเบิ่งไปเรื่อยๆ มันจะใช้เวลาโดนบ่นะครับ เพื่อจะทะลุขึ้นมาได้ เพื่อว่ามันจะกินทั่วนะครับ ก่อนที่จะมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแดงขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ ต้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับเนาะ มันจะแดงส่ำใดนะครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะครับเนาะ มีสีแดงแกมเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันแดงแฮงนะครับ พี่น้อง ต้องรอเบิ่งอีกสักครู่นะครับเนาะ เริ่มแดงขึ้นแล้วครับ เริ่มแดงขึ้นแล้วเนาะ เริ่มแดงขึ้นแล้ว เริ่มแดงแล้วครับ เริ่มแดงแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันถึงกันจะนะครับเนาะ ต้องรอเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับเนาะ แดงครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทะลุแล้วนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันเริ่มแดงแฮงนะครับ ต้องรอเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ เปลี่ยนแฮงแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแฮง เริ่มแดงขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วครับ แต่ก็ยังบ่ทันทั่วเนาะครับเนาะ พี่น้องก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เริ่มแดงแล้วนะครับเนาะ เริ่มแดงแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันแฮงนะครับเนาะ ยังบ่ทันแจ๊ะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เริ่มผ่านขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับเนาะ เริ่มจะแดงแล้ว ครับ แดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มแดงขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วครับ ก็เบิ่งนำกันไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมเฮ็ดให้ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งทุกอย่างนะครับ พี่น้อง เพราะว่าจะใส่ไม้ตามปองนะครับ หรือใส่ไม้คนละด้านนะครับ ผมทำให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้จะเพิ่นว่าให้ตัดหัวนะครับ ผมก็ตัดแล้วนะครับ ก็เริ่มแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ เริ่มแดงแล้วเนาะ พี่น้องก็เห็นความแตกต่างแล้วนะครับเนาะ เริ่มแดงแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้เวลากว่าที่เฮาใส่ไม้นะครับ เพราะว่าไม้มันจะไปเนื้อเดียวสุดปัดนะครับ ตัวนี้ใส่ความหนาเนาะครับเนาะ เพื่อจะดูดกินจนหมดนะครับ จนสิมาทะลุได้นะครับ นี่ก็เริ่มทะลุแล้วนะครับ เริ่มแดงขึ้นมาแฮงแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งนำกัน